สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้คุณพร้อมกันหรือยัง ที่จะมาขูด หวยอเมริกากับเราพุนเด มื้อนี้คือ Black Friday นะคะ หลังจากวัน Thanksgiving วันขอบคุณพระเจ้า เดี๋ยวเฮาสิมาขูดขอโชคกันเด้อค่ะ เล่นคือเก่านะคะ บ่ไปไสมาไสเนาะมากหลาย มันเล่นง่ายดี เราเหมือนกับว่าสิมีโชคกับตัวนี้หลายกว่าเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิมีโชคกับอ่า หวยขูด ตั๋วสามเหรียญบ่ลองไปซื้อเบิ่งนะคะ ผู้ใดอ่าอยู่ในอเมริกาเนาะอยากมัก เล่นมักลองมักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ลองเล่นเบิ่งนะคะ ลองขูดเบิ่งเนาะ เพื่อเพิ่นให้โชค เพื่อเพิ่นให้หยังนะคะ ข้อยฝันนะ ว่า ข้อยไปทุ่งนาแล้วข้อยไปเจอคันเบ็ดสามคันน่ะ ติดปลาช่อนส่ำแขนน่ะ ทั้งสามโตเลย ทั้งสามคันเลยนะ แล้วก็หันไป อ้าว ไปเจอผู้ชาย บัดทีนี้ โอ๊ยกรี๊ดแตกเลยค่ะ ปลาปลาช่อนก็ถือไว้นะคะ ไอ้ผู้ชายก็มองมองนะ แต่ก็บ่ได้คุยบ่ได้หยังนะคะ นะก็ไปตีเอาเด้อค่ะ ว่าเป็นเลขหยังข้อยมัก สามแปดห้าเนาะ เพราะว่าข้อยเคยถูก สามแปดห้า สามตัวตรงสามตัวโต๊ดนะ อ่า ถูกทั้งลอตเตอรี่ ถูกทั้งหน้า ถูกทั้งหลังนะ คือแบบ ถูกที่ถูกที่หกหมื่นจั่งซี้แหมนะ มันมันแล้วแต่ดวงขึ้นนำเนาะ แล้วข้อยก็มีลางสังหรณ์ว่า อืม สามแปดห้ามาอีกบ่น้อจั่งซี้แหม มาขูดกันเลยเด้อค่ะ ขูดง่ายๆ เพื่อเพิ่นให้จะ เพื่อเพิ่นให้โชคข้อยทางนี้เนาะ ลอตเตอรี่ข้อยก็ซื้อ มาก่อนมื้อ Thanksgiving อีกเด้อ มาเบิ่งกันเด้อค่ะ สองแถว เบิ่งภาพเนาะ ก็เบิ่งภาพตามนี้เลยค่ะ แนวตั้งแนวนอน มีราคาบอกแนวเฉียงเนาะ ก็มาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ เบิ่งแนวตั้งก่อนเนาะ มีร่ม มีร่มตรงนี้นะคะ มีแตงโม แตงโมมีนะ มีระฆัง มีระฆังนะคะ มีกระถางดอกไม้ มีกระถางดอกไม้ แจ็คพอต <laughs> สามดอล จบแค่มองนี้ติเหรอ อ้าวข้อยถูกลอตเตอรี่ตัวนี้สามดอลมันจบแค่มองนี้ติ <laughs> ล่ม ล่มตรงนี้นะคะทุกคน แตงโม แตงโม ลักอ่าระฆังเบล ตัวนี้นะคะระฆังเบล คือกัน ถักไม้ หาดอกไม้ <laughs> อ้าวมันคือจบไปเถอะทุกคน จบเกมเลยที่นี่สามดอลโอ้ยเนาะเดี๋ยวมาเบิงมาเบิงราคาสี่ดอลมีบอนะคะ อ่า ส้มโอ ในตารางนี่บ่มีส้มโอนะคะ ดาว มีดาว มีเหยือกน้ำ ในนี่บ่มีบ่มีเหยือกน้ำเนาะ อ่า มีเงือก ในนี่ก็บ่มีเงือกนะคะ อ่ะสิบดอลนะคะ ว่ามีกับเขาบอนะคะ มีไก่โต่ง คนแบกโลก มีบอ โอมีนะคะ คนแบกโลก มีกวาง กวางมีบ่น้อกวางมีบ่น้อ กวางบ่มีนะคะ กบมีบ่ กบก็บ่มีนะ อ่ามาเบิ่งยี่สิบนะคะยี่สิบดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบมีนะคะ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์บ่มีเนาะ ต้นไม้ ต้นไม้ก็บ่มียะสนี่อู้อีหล่าคือมาเท่แท้ใส่แว่นตามามี ไอ้คนถือกีตาร์นะคะ คนถือกีตาร์มีเนาะ มาเบิ่งแนวเฉียงกันเด้อค่ะ แนวเฉียง ฮ่านี่ กุหลาบนะคะ กุหลาบมีเนาะ คนแบกโลก คนแบกโลกมีนะคะ เหยือกน้ำ เหยือกน้ำบ่มีนะคะ อ่า กระถางดอกไม้มีเนาะ โอ้สิได้ยี่สิบห้าสิได้สองหมื่นห้าพันเหรียญตัวนี้ขาดเหยือกน้ำหามาให้ยืมแน่นะ <laughs> เอาเหยือกน้ำมาให้ยืมแน่นะผู้ใดมีล่ะ อ่า มาเบิ่งแนวนอนนะคะ แนวนอนเนาะ แนวนอนมีล่ม แพ มีแพบ่ แพบ่มีนะคะ ไก่โต้งมี กุหลาบ มี โอ้ยนะ เอาแพมาให้ยืมเลยนะผู้ใดปลูกแพนะ <laughs> ห้าสิบนะคะ มาเบิ่งห้าสิบเนาะ ห้าสิบแตงโมมีนะคะ ดาว มี คนแบกโลก มี โอ้ย ขาดแต่พระอาทิตย์ <laughs> ผู้ใดสิขึ้นไปเอาพระอาทิตย์ให้ข่อยแน่ <laughs> ห้าสิบเหรียญอยากได้พระอาทิตย์เด้อ บ่มีพระอาทิตย์นะ โอ้พระอาทิตย์อยู่บ้านก็มีตอนนี้ นั่งเหลี่ยมมองๆอยู่นะคอมพิวเตอร์อยู่นะ <laughs> หนึ่งร้อยเหรียญนะคะ มีเบล เหยือกน้ำบ่มีนะคะ กวางก็บ่มีต้นไม้ก็บ่เอ่อต้นไม้ก็บ่มีเนาะ อ่าหนึ่งพันเหรียญนะคะ มาเบิ่งหนึ่งพันเหรียญกัน มีกระถางดอกไม้นะคะ เงือก เงือกก็บ่มีเนาะ กบ ก็บ่มีนะ คนถือ ไวโอลินมีนะคะ สรุปแล้วนะข่อยถูกสามดอลนะคะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ได้โชคหน่อยก็ยังดีนะคะ ได้ราคาตั๋วไอ้ลอตเตอรี่คืนเนาะ จังใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ที่มาลุ้นนำกัน มาเรียนรู้นำกันเนาะ ลอตเตอรี่อเมริกา หวยขูดอเมริกาถูกต้องตามกฎหมายนะคะทุกคน อยากลองอยากเสี่ยงซื้อ อยากมีดวงลองเลยเด้อค่ะ เฮาบ่รู้เนาะ
That's your money.
Yes honey ผู้ใดมาเที่ยวอเมริกาเนาะ แนะนำเด้อค่ะ คัน
Hmm.
อยากเที่ยวอยู่นี่นานๆเนาะ ลองซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงเบิ่งเด้อค่ะ คันถูกลอตเตอรี่เนาะ เป็นแสนเนาะ เป็นล้าน เพิ่นอาจจะเปลี่ยนจากวีซ่าอ่าท่องเที่ยวเป็นวีซ่าอย่างอื่นให้นะคะ เป็นวีซ่าถาวรให้เนาะ ลองเบิ่งนะคะ เสี่ยงเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะ บ่มีผู้ใดรู้นะคะว่าเจ้าของสิมีโชคจั่งใดเนาะ คันผู้ใดมักอเมริกานะคะ ผู้ใดชอบอเมริกา จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่มาเสี่ยงดวงนำกัน ที่มาลุ้นโชคนำกันเนาะ มื้อนี้ได้สามดอลนะคะ ก็ไปสะสมกับตัวอื่นไว้นำเนาะ ตัวอื่นก็ยังบ่ทันได้แลกนะคะ ก็รวมๆแล้วก็ได้อยู่เนาะ
Oh, yeah, cool.
สิบหกเหรียญ <laughs> ยังบ่ทันได้เอาไปแลกนะคะ กะว่าให้ได้สามสิบห้าสิบเหรียญแล้วค่อยเอาไปแลกเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่มาขูดเลขขูดหวยนำกัน ขอให้
Yeah, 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 yeah.
โชคดีร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขทุกคนนะคะ ในวันคริสต์มาสและปีใหม่ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบา
Yeah, I did it.
ย